จะเล่นขับ
ย่าหลบไปคุณย่าหลบไปก่อน
ยิง
200 เมตรไอ้เหี้ยตายไหว
ข้างหน้าเรื่อย
โอ้ยปลาก็ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไหม
ๆ
ไอ้หนุนเล็งก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ยตีไก่ยิงไอ้เหี้ย
เจอที่ไกลยิงมา
เวลามึงยิงมึงเล็งก่อนดีเหี้ยไม่ใช่โผล่แล้วยิงเลยไอ้เหี้ย
มือฮัลโหลมือกู
<laughs> ดูไอ้จอยหนุนเนี่ย
ส่วนเล็งแม่งบักอยู่แม่เย็ด
เน็ตมึง delay เหรอไอ้หนุน
จอยเลยอ่ะ
เน็ตมึง delay เหรอไอ้เหี้ยเมื่อกูเห็นทุกคันทุกนัดที่มึงยิงมึงเล็งแบบยิงแบบ กระสุนหมดแล้วไอ้ควาย
เอา โอ้ โอ้ยเหี้ยแม่งโดดไปโดดมาหาพ่อ
ไอ้หนุนมึงยิง ไอ้หนุนมึงเขาโผล่มาเป็นชาติมึงเพิ่งลั่นไหนไอ้เหี้ยเน็ตมึงช้าเหรอ
แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเน็ตกูไม่ดีมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนั่งดูจอมึงแบบศัตรูแม่งโผล่เป็นวิเลยมึงค่อยยิงอ่ะมึงยิงตอนที่เขาหลบไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ยในจอกูอ่ะ
ไป 60 เน็ตไม่ดีมากเลยไอ้เหี้ย กูยังไม่ชินกับ DPI ใหม่กูเลย
มึงเล็งก่อนยิงนี่ไอ้เหี้ยมึง ไอ้หนุนกูอยากอ่านให้มึงดูมาไอ้หนุน ไอ้หนุนมึงเล็ง
เฮ้ยเหี้ยมึงโผล่มาดิเหี้ยกูเห็นไฟที่ท้าย
มึ งมึงเล็งก่อนดิ
เฮ้ยมึงเลิกหัวเราะกูดิสัตว์กูยิ้มไม่ได้แล้วเหี้ย
มึงเล็งก่อนดิ
กูไม่ยิงมันแม่งไงเหี้ยกูเดินกลับได้ไหมอ่ะ
มึงเล็งก่อนดิไอ้เหี้ยเวลามึงจะยิงอ่ะกูดูจอมึงกูท้อว่ะเออเนี่ยโอ้ยหนุนกู
โอ้แม่มึงอ่ะ
ไอ้หนุน
อ๋อ
เออ
เป็นแบบขับเรือว่ะ
หลบไปไอ้หนุนหลบไอ้หนุนหลบไปก่อนมึงไปปั๊มมึงปั๊มแล้วให้ย่าค้ำ
เซิร์ฟที่แบบว่าจุได้700 คน
โอ้โหมันก็เดินสักไกลเลยไอ้เหี้ยเหี้ยกู
อ๋อ
อุ๊ยเกิดได้หลายที่ด้วยอุ้ยมี
ไม่เชื่อว่ะโม
ชุบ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 ยิง
เกาะสเปน
ปืน
ยิงยิงยิง
เกาะสิบ
ยิง
ช่วยด้วย
เออชุบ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 
เชื่อ
มันชุบไม่ได้ไอ้เหี้ยมันไหม้ไปแล้ว
เหี้ยอะไรวะเอ็ม
เอาเหรอเอาเลยเอาเลยเอาเลยยิงยิงยิง
เออไม่รู้อ่ะเฮ้ย
หลบหลังหลบหลังหลบ
BBC
ไอ้หนุนมันเจ็บไม่รู้เจ็บแค่ไหนแต่มันเจ็บ
หลังหลบหลังแล้วก็ยิงแล้วก็ยิงยิงยิง
วินวานวินวอร์ดโปรเจกต์
ไอ้เหี้ยสุด
เนี่ย
กูท้ออ่ะ
แล้วมันจะยึกซ้ายยึกขวาแมวกูตายดีกว่า
เกิดอะไรวะเบม
นิวอะไรเนี่ย
เหี้ย
นิว
กูท้อ
แล้วนัดสุดท้ายมันควรจะโดนดีวะไอ้สัตว์
ทอมมอริส
กูท้ออ่ะดูจอยกูจอยหน่อยแล้วกูโคตรท้ออ่ะไอ้เหี้ย